คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลม อาจไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน ซึ่งจะทำให้เกิดวีรกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่ไม่เสพกัญชาและยาเสพติด
ครับสวัสดีครับมาพบกันแล้วกับช่อง ตี๋หิดติดปั่นของเรานะครับ วันนี้ก็มาตะลุยกับเกมนี้นะครับ พี่ช้างของเราเนาะ Ganesha Fortune นะครับ วันนี้มาดูซิว่าวันนี้จะประทานพรความร่ำรวยเยอะขนาดไหนนะครับ พี่ช้างของเรานะครับ เดี๋ยวเราพร้อมมาแล้วไปลุยกันในเกม เลยครับท่านผู้ชมมาดูกันว่า จะเด็ดขนาดไหนนะวันนี้นะ <laughs> ไม่ได้เล่นนานเหมือนกันนะครับสำหรับเกมนี้เนาะก็หมุนเวียนกันมาจนครบ1รอบแล้วนะครับ มาดูซิว่าจะเป็นยังไงเนาะมี scatter มีอัตราการแตกเหมือนเดิมนะครับมีตัวคูณที่เป็น double ขึ้นเหมือนเดิมเลยนะครับ ซื้อ free spin ได้ครับสำหรับใครใจร้อนเนาะวันนี้มีต้นทุนอยู่ที่ 38,000 บาทนะครับ เราจะเล่น bet ละ 40 บาท เดี๋ยวมาดูกันว่าจะหมู่หรือจะรอดหรือจะร่วงนะครับท่านผู้ชมนะ มาแต่งมาแล้วแต่งมาแล้วนี่แต่งมาแล้วแต่งมาแล้วมา ยังไงยังไงจะหมู่หรือจ่าต้องมาลุ้นกันเลยนะครับผู้ชม ตัวคิวมาแล้วครับท่านผู้ชม เกมนี้นะครับ ปกติเนี่ยเป็นเกมที่แตกง่ายมาก แตกดีมากนะผู้ชมนะ แต่ละพักหลังๆเนี่ยเหมือนเขาแจกไปเยอะครับท่านผู้ชม ก็คือคนเข้าตามเขาตามมันแบบพี่ตีเนี่ยไปเล่นเยอะมาก จนตอนนี้มันเหมือนตีบักขึ้นไปนะ เดี๋ยวนึกว่าจะตีบักจริงหรือเปล่า จะตีบักไม่ให้แตกจริงหรือเปล่านะครับ ถ้าวันนี้เราแตกเยอะแสดงว่าข่าวเรื่องนั้นมัวนะครับท่านผู้ชม วันนี้พี่ตีมาเล่นให้ดูกันจะๆเลย ไม่มีกอไม่มีตัดต่ออะไรนะครับ เล่นให้เห็นกันแบบ โจ้งๆตรงๆไปเลยนะครับท่านผู้ชมนะ นี่โอ้โหพ่อหนุ่มหนวดเฟิร์มของเรา อีกหนึ่งดอกอีกหนึ่งดอกตัวเจมา อีกหนึ่งดอกถ้าเจอแบบนี้ในแบบ scatter นะตัวคูณหนาๆนะเรียบร้อยเลยนะบันเทิงเลย เห็นแบบหลักหมื่นแน่นอนนะครับ แต่นี่ข้างนอกครับแตกมาแค่700กว่าบาทเองเนาะไปต่อครับ เอาละระหว่างนี้นะผู้ชมขอฝากเตือนเอาไว้สักเล็กน้อยเนาะคลิปวิดีโอนี้ก็จัดทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ไม่แนะนำให้ทำตามนะเด็กต่ำกว่า 18 ปีควรมีผู้ใหญ่คำแนะนำนะครับ เข้ามาแล้วครับอย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับเป็นกำลังใจให้กับช่องตี๋หิดติดปั่นของเรากันด้วยนะครับพี่ตีก็มารีวิวแบบนี้ก็หวังแค่กดไลค์กดแชร์เท่านั้นนะครับผู้ชมเนาะ สำหรับใครนะครับที่อยู่คนเดียวหรือว่าอยู่บ้านแบบหลายๆคนชวนมาดูกันได้นะชวนพี่น้องนะครับพ่อแม่มานั่งดูมานั่งเชียร์ไปด้วยกันได้ครับเกมมันๆแบบนี้นะครับ ไม่ควรเด็ดขาดไม่ควรเลยนะไม่ควรเลยที่จะ นั่งดูคนเดียวนะผู้ชมเรียกคนมาดูเยอะๆนะครับ จะได้เป็นเพื่อนกันเนาะ สำหรับใครที่มีเทคนิคดีๆนะครับหรือเกมไหนเด็ดๆอยากให้เราไปเล่นเนี่ยก็สามารถพิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะแจกเทคนิคแจกเกมมันๆแต่ดีๆให้เพื่อนๆได้รู้จักกันได้นะครับ อ๋อเกือบลืมบอกไปเลยครับวันนี้เราก็เข้าเล่นกับ Slot2Play ครับแหล่งรวมความบันเทิงเนาะรวมความมันจากหลากหลายค่ายหลากหลายแนวนะครับเป็นสายตรงสายแท้แตกดีระดับ แบบระดับโลกเลยระดับที่1นะครับแตกดีมากๆเลยนะครับแล้วก็ยังมีแบบ ฟีเจอร์เยอะแยะมากมายครับสามารถเข้าไปดูเข้าไปเลือกสรรกันได้นะครับสำหรับ Slot2Play ของเราเนาะ ถือว่าดีมากๆเลยครับ มาเป็นยังไงว่ามา วันนี้จะหมูหรือจะต้องมาลุ้นนะครับเราเริ่มที่ 38,000 หรือเปล่าวะ เนาะเริ่มที่ 38,000 นะท่านผู้ชมตอนนี้ลดมาประมาณ500 บาท ดูซิว่าจะรอดไหม scatter เกมนี้จะมาไหมครับดูแล้วมันเหมือนเงียบๆนะแต่ถ้าไม่มาจริงเนี่ยเดี๋ยวเราจะทำการซื้อ free spin ให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับเนาะมันสามารถแก้มือได้อะมันสามารถทบมาแบบได้กำไรได้หรือว่า แบบซื้อทุนกลับมาได้นะท่านผู้ชมเพราะว่าไอ้พวกที่มี free spin เนี่ยถ้าเราซื้อ free spin เนี่ยโอกาสที่มันจะแตก เยอะเนี่ยมันก็มีนะครับหรือโอกาสที่จะเท่าทุนหรือเกินทุนมาหน่อยนึงเนี่ย มันก็มีนะมันก็อย่างน้อยก็ยังทบทุนกลับมานะท่านผู้ชม ใครดูมาถึงในนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ มาคิดว่าตัวอะไรจะแตก เงียบ ผมดูนี่เงียบมาสักพักแล้วนะ ผมว่านะ มันต้องแบบมีคนเพิ่งแตกรางวัลใหญ่ไปแน่ๆเลย ได้ไหม มา ขอรางวัลใหญ่สักชุดหนึ่งโชว์ท่านผู้ชมทุกคนนะครับ อย่างน้อยๆขอ1,000ว่ะ มาไหมครับพี่กระเดชางเราพี่ช้างเราขอ1,000ได้ไหมครับ1,000นี่เราก็ต้องได้40เนาะไม่ใช่40เนี่ย 40,000นะครับผู้ชม 40,000นะเราถึงจะได้แบบกำไรหลักพันนะผู้ชม แต่เราเลยจะล่วงต้องมาลุ้นกันเลยช่วงนี้กดกันมาประมาณ5นาทีแล้วตอนนี้5นาทีแล้วคือต้นทุนเราถอยไปเป็นพันแล้วนะชมแต่ว่าเราเล่นเบ็ดค่อนข้างสูงนะครับ40 บาทเนี่ยก็อยู่ในระดับกลางถึงไปสูงนะถ้าต้นทุนไม่ถึงเนี่ยไม่แนะนำให้ท่านผู้ชมได้เล่นกันเลยนะครับสำหรับ เบ็ดละ40 บาทนะครับเล่นเบ็ดละ10 บาทก็สามารถรวยได้นะครับแตกทีก็เป็นพันอยู่เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมเนาะ ก็ลองดูได้นะครับ เลือกเล่นให้เป็นเลือกเล่นให้ถูกนะครับ ขอตัวเคตัวเคไม่ได้ขอตัว10ตัวเค โอ้โหเรียบร้อยเลยตัวเคไม่มานะท่านผู้ชมนะถ้าตัวเคมานี่น่าจะบันเทิงพอควรเลยนะครับ Scatter เริ่มไม้เห็นแล้วนะผู้ชม ดูซิว่าจะแตกเองหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราจะกดไปประมาณ8นาทีเนาะแล้วถ้ายังไม่แตกเองเนี่ยเราจะทำการซื้อ free spin ให้แบบมันรู้แล้วรู้รอดไปเลยนะผู้ชมนะ ดูซิว่ามันจะแบบแตกเยอะขนาดไหนจับหมู่หรือจ่าต้องมันลุ้นมาเชียร์กันในวันนี้เลยนะครับ เอาไหมล่ะ เอาสีเอาสี จัดมาสี เงียบอะไรขนาดนั้น โอ้ไม่แตกเลย หรือว่าสะสมทนไม่ไหวแล้วซื้อ free spin มันไปเลย ซื้อ free spin ไป 3,000 บาทนะผู้ชมเราต้องแตกประมาณ 5,000 บวกๆอ่ะเราถึงจะได้กำไรนะผู้ชมนะ ดูซิว่าจะเป็นยังไงนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้กำไรกลับมาไหมสำหรับ free spin นี้แต่ว่าทบต้นทุนขึ้นมาก็โอเคแล้วนะครับ ดอกแรกผ่านไปดอก2ก็ผ่านไป ดอก3มีหน่อยมีหน่อย ตัว Q มา มันต้องอย่างนี้สิ นี่เลข10ตามมาติดๆครับ โอ้ยตัว A เหมาจอดอกนี้ เกมนี้ก็โอเคแล้วไปต่อครับเหลืออีก5 free spin ครับท่านผู้ชม มาลุ้นเลยตอนนี้แตกมา300กว่าบาทเอง โอเคตัว Q มาครับ มันต้องมีตัวฟรีสัก2รอบนะท่านผู้ชมนะ อย่างนี้ตัว J เหมามา นี่ตัวฟรีครับคูณ3คูณ2คูณ9คูณ18เรียบร้อยดอกนี้ 2,000 กว่าบาทครับท่านผู้ชม แตกมาแล้วตัว A ตัว A ตัว A มาอีก 1,900 ตัว K ตามมาติดๆเรียบร้อยรางวัลเบ็ดเสร็จดอกนี้เท่าไหร่ว่ามาหมุนมาเลยครับท่านผู้ชมหมุนมาเลย ชอบจริงๆตัวเลขวิ่งอย่างเงี้ยวิ่งเยอะๆวิ่งเยอะๆขยันวิ่งหน่อยวิ่งแบบพี่ตูนไปเลยครับท่านผู้ชม โหแตกดีมากๆนะใครที่อยากแตกดีอย่างนี้ต้อง Slot2Play เท่านั้นนะท่านผู้ชมนะที่อื่นนี่ไม่รู้เหมือนกันว่าจะแตกดีแบบนี้ไหมแต่ที่ Slot2Play เนี่ยง่ายๆแบบนี้เลยครับ เลข10อีกหนึ่ง โอ้น่าเสียดายตัว J อะ เมื่อกี้ตัว J คือบันเทิงเลยนะท่านผู้ชมนะ ตัว Q หน่อย นี่ตัว Q คูณ6เรียบร้อย มีตัว K ไหม ตัว J มันออกดีจริงแต่ว่าน่าเสียดายไอ้ตัวเชื่อมแถวที่1แถวที่2ไม่มีเนาะ เบ็ดเสร็จครับรางวัลรวม 5,262 บาทครับโอ้โหตีตื้นขึ้นมาแล้วอย่างกำไร โอ้โหกำไรได้มาแบบ594 บาทครับตอนแรกนึกว่าจะขาดทุนไปแล้วนะ แต่ก็ ทบกลับมาจนได้กำไรนะครับนี่คือข้อดีของเกมที่มีการซื้อ free spin นะครับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ